โปรแกรมจิตในตอนเช้า ปาฏิหาริย์ ยี่สิบเอ็ด วัน เห็นผล ฉันตัดสินใจได้ในทุกๆสถานการณ์ วันนี้ฉันลงมือทำด้วยความมั่นใจและสม่ำเสมอ บุคลิกของฉันมีเสน่ห์มากขึ้น ทุกวันฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีพลัง ฉันสนุกกับการทำงานของฉัน การทำงานของฉันราบรื่นและมีประสิทธิภาพอย่างมาก ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้มากมาย ตามใจที่ฉันปรารถนา ฉันเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเคลื่อนไหวของฉันสงบและมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาด ฉันเป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ ฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ฉันตัดสินใจได้ทุกสถานการณ์ ความเชี่ยวชาญของฉันเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ ฉันให้เกียรติกับตัวเองและผู้อื่นเสมอ ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันทำธุรกิจอะไร เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน อย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรแล้วกับความมั่งคั่งมั่นคง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันตัดสินใจได้ในทุกๆสถานการณ์ วันนี้ฉันลงมือทำด้วยความมั่นใจและสม่ำเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนกล้าหาญและมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ ความกลัวคือสิ่งที่ฉันก้าวข้ามมาด้วยความกล้าหาญ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้ฉันมีความกระตือรือร้น และเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมาก ฉันเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สม่ำเสมอ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้มากมาย ตามใจที่ฉันปรารถนา ฉันเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเคลื่อนไหวของฉันสงบและมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาด ฉันเป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ ฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ฉันตัดสินใจได้ทุกสถานการณ์ บุคลิกของฉันมีเสน่ห์มากขึ้น ทุกวันฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีพลัง ฉันสนุกกับการทำงานของฉัน การทำงานของฉันราบรื่นและมีประสิทธิภาพอย่างมาก ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนกล้าหาญและมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำ ความกลัวคือสิ่งที่ฉันก้าวข้ามมาด้วยความกล้าหาญ ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้ฉันมีความกระตือรือร้น และเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมาก ฉันเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สม่ำเสมอ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความมั่นคง มั่งคั่ง ฉันเป็นคนเก่ง เป็นคนอัจฉริยะ ฉันเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่ชาญฉลาด ฉันเป็นคนดี ฉันเห็นคนที่มีความรัก ความสามารถ ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่มีวินัย ฉันมีพลัง และมีคุณค่า ฉันมีความมุ่งมั่นและเชื่อใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นคนที่กล้าแสดงออก ฉันมุ่งมั่นอย่างตั้งใจในทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การเคลื่อนไหวของฉันสงบและมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส ฉันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี วันนี้ฉันรู้สึกมีความสุข ร่างกายของฉันแข็งแรง สุขภาพของฉันยอดเยี่ยม วันนี้ฉันรู้สึกปลอดโปร่ง ฉันรู้สึกกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของฉัน ฉันได้สัมผัสกับชีวิตที่สวยงามและรู้สึกขอบคุณศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของฉัน ฉันเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ สิ่งที่ดีงามได้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่อยู่ในวันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งที่ดีงามที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณช่วงเวลาที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันคู่ควรกับความสุข ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณความรักที่ดีที่สุดของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความเชี่ยวชาญของฉันเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ ฉันให้เกียรติกับตัวเองและผู้อื่นเสมอ ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีจิตใจที่ดี มีความสุข ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันทำธุรกิจอะไร เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรแล้วกับความมั่งคั่งมั่นคง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีความมั่นคง มั่งคั่ง ฉันเป็นคนเก่ง เป็นคนอัจฉริยะ ฉันเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่ชาญฉลาด ฉันเป็นคนดี ฉันเห็นคนที่มีความรัก ความสามารถ ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่มีวินัย ฉันมีพลังและมีคุณค่า ฉันมีความมุ่งมั่นและเชื่อใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นคนที่กล้าแสดงออก ฉันมุ่งมั่นอย่างตั้งใจในทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การเคลื่อนไหวของฉันสงบและมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส ฉันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี วันนี้ฉันรู้สึกมีความสุข ร่างกายของฉันแข็งแรง สุขภาพของฉันยอดเยี่ยม วันนี้ฉันรู้สึกปลอดโปร่ง ฉันรู้สึกกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของฉัน ฉันได้สัมผัสกับชีวิตที่สวยงามและรู้สึกขอบคุณศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของฉัน ฉันเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ สิ่งที่ดีงามได้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่อยู่ในวันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งที่ดีงามที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณช่วงเวลาที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันคู่ควรกับความสุข ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณความรักที่ดีที่สุดของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันเปิดรับและสถานการณ์ที่ดีจากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับความรักและเมตตา ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันมีพลัง ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและการงาน และเวลา ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ฉันมีภูมิคุ้มกันที่ดี และสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีพลัง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน การงาน และเวลา ฉันเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดีงาม ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเช้าวันใหม่ วันที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันคู่ควรที่จะมีความสุข ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณความรู้สึกที่ฉันได้เปิดโอกาสและให้สถานการณ์ที่ดีจากจักรวาลอนุญาตให้ฉันมีความสุข วันนี้ฉันรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกยินดีในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของฉัน ฉันได้สัมผัสกับชีวิตที่สวยงาม และรู้สึกขอบคุณกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมของฉัน ชีวิตของฉันมีโอกาสที่ดีพร้อมกับความสำเร็จ วันนี้ฉันรู้สึกมั่นใจและมีพลังมากๆ ฉันรู้สึกยินดีที่ได้สัมผัสกับชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันของฉัน จิตใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความกตัญญู และความเมตตา ฉันตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่ร่าเริง สดชื่นแจ่มใส ฉันคู่ควรกับความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความคิดในเชิงบวก มีอุปสรรคใดๆที่ผ่านเข้ามา ฉันก็ผ่านไปได้เสมอ ฉันเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความปรารถนาของฉันได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันให้โอกาสตัวเองได้มีโอกาสมีความสุข ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบสิ่งดีๆให้ชีวิตของฉันเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตที่มีอยู่ของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันเปิดรับความสุขและโอกาสที่ดี ขอบคุณที่ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเคารพในตัวเอง ชีวิตของฉันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ฉันเปิดรับและสถานการณ์ที่ดีจากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับความรักและเมตตา ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันมีพลัง ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและการงาน และเวลา ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ฉันมีภูมิคุ้มกันที่ดี และสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีพลัง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน การงาน และเวลา ฉันเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดีงาม ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเช้าวันใหม่ วันที่ดีที่สุดในวันนี้ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันคู่ควรที่จะมีความสุข ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณความรู้สึกที่ฉันได้เปิดโอกาส และให้สถานการณ์ที่ดีจากจักรวาล อนุญาตให้ฉันมีความสุข วันนี้ฉันรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกยินดีในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของฉัน ฉันได้สัมผัสกับชีวิตที่สวยงาม และรู้สึกขอบคุณกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมของฉัน ชีวิตของฉันมีโอกาสที่ดีพร้อมกับความสำเร็จ วันนี้ฉันรู้สึกมั่นใจและมีพลังมากๆ ฉันรู้สึกยินดีที่ได้สัมผัสกับชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันของฉัน จิตใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความกตัญญู และความเมตตา ฉันตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่ร่าเริง สดชื่นแจ่มใส ฉันคู่ควรกับความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความคิดในเชิงบวก มีอุปสรรคใดๆที่ผ่านเข้ามา ฉันก็ผ่านไปได้เสมอ ฉันเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความปรารถนาของฉันได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันให้โอกาสตัวเองได้มีโอกาสมีความสุข ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบสิ่งดีๆให้ชีวิตของฉันเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตที่มีอยู่ของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันเปิดรับความสุขและโอกาสที่ดี ขอบคุณที่ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเคารพในตัวเอง ชีวิตของฉันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ